ทุกคนดูขวยมด นะคะ เห็นตัวมดไหมคะ ทุกคนอันนี้มันคือขวยมดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะตัวมดเห็นไหมคะ แบรี่นะคะเพื่อนๆแบรี่ป่า เห็ดมันเพิ่งออกนะคะ บรรยากาศที่ป่าก็จะประมาณนี้ฝนก็เริ่มตกดีแล้ว ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆไฮเจอกับนลิน German See นะคะ วันนี้เข้าป่านะคะเพื่อนๆเก็บเห็ด แต่รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีเห็ดนะคะ ปีนี้ที่ประเทศเยอรมนีแห้งแล้งมากๆแล้วก็เห็ดก็รู้สึกว่า จะออกช้ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆนลินเจอแล้วทุกคนดูใกล้ๆสองดอก ทุกคน ค่ะ โอ้ ค่ะ นี่โอ้ โอ้ Das ist kaputt เน่าโอ้ไม่ได้ได้ดอกเดียว โอเค Ist so nass wahrscheinlich. โอ้ Steinpilze ดอกแรก ว้าว รู้สึกว่าปีนี้คงแบบว่ามันจะออกช้าบางทีมันก็ จะไม่มีเห็ดให้เก็บเลยนะคะ ถึงนี้ก็น้อยมากเลยนะคะ ปีที่แล้วเห็ดออกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ปีนี้รู้สึกว่าเห็ดเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีถึงมีก็หายากมากเลยนะคะ ซึ่งฝนก็ตกได้มาประมาณ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แต่ เห็ดก็ บางมากเลยค่ะนลินก็เพิ่งเจอได้สองดอกนะคะ เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ แต่เห็ดเกาลัดน่ะมันยังไม่ออก แต่ออกช้ามากเลยค่ะปีนี้ทุกคน ก็ <laughs> มันไม่มีเห็ดให้เก็บนะคะ ก็เดินหาอยู่นานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ไปหาต่อ เผื่อเราจะเจอนะคะ หาเห็ด ทุกคน ลืมเปิดวิดีโอ เนี่ยนลินลืมเปิดวิดีโอ <laughs> มันเป็นเห็ดกอมันบะจ้า ไม่รู้ว่ามันมีพิษไหมไม่เคยเก็บนะคะ แต่บ้านเฮ้าอ่ะนลินเก็บนะคะ เพราะว่ามันทานได้ แต่ว่าที่อยู่ที่ประเทศเยอรมันนลิน ศึกษาแล้ว แต่เขาว่ามันกินได้ บางอันเขาก็ว่ามันเป็นพิษ ก็เลยไม่กล้าที่จะเก็บนะคะเพื่อนๆ เห็ดกอแดง ตายเบียร์หรือทานได้ แต่เห็นเขาเก็บเยอะนะคะ แต่นลินไม่กล้าทานเนาะ อ่ะ เอาไว้ดีกว่า เอาไปนะคะ อันนี้นะคะ ดูใกล้ๆมันจะเป็นลื่นๆนะคะ เนื้อมัน คือ เห็ดไตเบียร์นะคะ ซึ่งออกเยอะมากค่ะ นั่นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะนู่นไง เต็มเลยค่ะนู่น มันก็จะชอบออกอยู่ข้างทางนะคะ เห็ดชนิดนี้ นะคะ เนี่ยนะคะ เขามันอาจจะทานได้นะคะ แต่นลินว่ามันเป็นเห็ดตายเบียร์เนาะ เพราะว่ามันไม่มีใครเก็บ ถึงเก็บไปมันก็ขมมากเลยอ่ะเขาเรียกว่า butter อะไรนะ bitter bit bitter เอ่อ butter อะไรเนี่ยแหละ อะไรวะ เนยขม ไม่รู้ <laughs> ต้องไปศึกษาต้องไปดูในหนังสือ นะคะ เป็นลื่นๆนะคะ ลื่นนลินขอแนะนำไม่ควรเก็บนะคะ ไม่ควรเก็บทานนะคะ เดี๋ยวมันจะตายก่อนนะคะ มันไม่ค่อยมีเห็ดเนาะอ๋อ ก็เพื่อนๆ มันไม่มีเห็ดให้เก็บ โฟกัสที่ธรรมชาตินะคะ นลินก็ไม่ค่อยอยากจะให้ดูหน้านลินเท่าไหร่หรอก ตื่นแต่เช้าหน้าก็ไม่ได้แต่งรู้สึกว่าผู้หายนะคะ ปุ่นธรรมศาสตร์สวยงามมากค่ะ ดูความสวยงามของ เฟิร์นนะคะ ธรรมชาติ สวยมากแล้วก็ฝนก็ตก นะคะ แต่มันเป็นหยังคือบอมีเห็ดให้เก็บนะคะ เป็นน้ำปีนะคะ สวยมากๆเพื่อนๆ นะคะ เพื่อนๆเห็นฝรั่งไหมก็มาเก็บเห็ด นลินก็เดินผ่านไปแล้วป่านี้สองผัวเมีย แต่มันมามีเห็ดให้เก็บพ่อแม่พี่น้องนลินไปแล้วค่อยเปิดค่อยเบี้ยไหล ซ้ำนี่พ้อกันคลิปหน้าเด้อ